วันนี้ทำได้ดีมาก
ค่ะ
สม ทำความเกินความคาดหมายตัวเองไหมกับ
หนูก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วในทุกๆรอบอะนะคะ ก็หวังว่าแบบจริงๆก็อยากให้ทุกคนภูมิใจแล้วก็มีความสุขในการดูประกวด Miss Grand แล้วหนูก็เชื่อว่าทุกอย่างมันก็คือยุติธรรมแล้วในการตัดสินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ตัวหนูเองก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดภูมิใจที่สุด
วินาทีนั้นพี่เห็นอิงฟ้าตอนจับมืออิงฟ้าพยายามแบบหายใจเข้าออกมากๆมันเหมือนจะเป็นลม
คือจริงๆตอนอย่างที่หนูบอกว่าตอนที่อยู่หลังเวที top 5 ก็คือเราแบบ จะเป็นลมเพราะว่าเหมือนแบบเราตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่จับมือก็คือ เหมือนหูหนูดับแล้วอะณตอนนั้นก็คือไม่ใครก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเป็นเราก็คงดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเขาก็เหมาะสมเช่นเดียวกัน
อืม อืมกลัวที่จะวูบไหมคะ <laughs>
กลัวเหมือนกันค่ะกลัวเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเป็นไทยแลนด์อะไรเงี้ยก็คงแบบอาจจะแบบ นิดนึงนิดนึงค่ะ
อืม
ในใจอะนึกอะไรบ้างครับตอนนั้นวินาทีนั้น
ณวินาทีนั้น
ความรู้สึกหนูเหมือนตอนที่จับมือไฮดี้เลย หนูว่ามันแบบสมเหตุสมผลที่สุดแล้วอะไรเงี้ย คือถ้าเขาได้เป็น Miss Grand International เราก็ดีใจด้วย แล้วเพราะว่าเขาก็แบบ
Mohon perhatian
เหมาะสม ถ้าเป็นเราเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่อะไรเงี้ย
kepada seluruh pengunjung SICC.
เพราะเราก็สู้สุดเหมือนกัน คิดในใจแค่นั้นเลยค่ะ
ในใจก็แอบหวังลึกๆอยู่ใช่ไหมคะอิงฟ้า
ก็หวังค่ะ ก็หวังให้แบบ
Dipersilakan untuk turun dari stage
เป็นไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่า
agar tidak terjadi
มัน 10 ปีมิสแกรนด์แล้วตัวเราเองเราก็ มั่นใจว่าเฮ้ยเราก็ทำดีทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
di atas panggung. Sekali lagi
ก็แอบหวัง
บอกแฟนๆหน่อยวันนี้ทุกคน
kepada seluruh pengunjung SICC,
รวมใจกันเชียร์อิงฟ้าที่แบบที่ประเทศไทยได้
dipersilakan untuk turun ke stage
ก็ อยากขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเลยค่ะ
agar tidak terjadi penumpukan.
หนูก็เชื่อว่า ทุกคนน่าจะเห็นว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
Terima kasih.
ตอนอยู่บนเวทีได้ยินเสียงแฟนคลับไทยแบบกระหึ่ม
ก็ ได้ยินใช่ค่ะ ได้ยินมันก็ทำให้เราแบบมัน impact มากทำให้เรายิ่งฮึกเหิมอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
วันนี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองมามันเป็นยังไงบ้างรู้สึกโล่ง
โล่งนะคะ เพราะว่าตลอดตั้งแต่เราได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand มาอะไรเงี้ย มันก็โดนคำดูถูกบูลลี่ต่างๆ เยอะมากๆ แต่วันนี้เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า จริงๆ คนไทยเรามันไม่จำเป็นจะต้องกลัวแบบลาตินเสมอไป มันอยู่ที่แบบว่าเราจะ present เรายังไง แล้ววันนี้เราก็มาถึงจุดที่แบบว่าจับมือได้ มันก็คือที่สุด
หลังจากนี้ต้องพร้อมออกงานทั้งในทั้งต่างประเทศเราจะงานหนักมากๆมากๆมาก
ก็พร้อมค่ะ เพราะว่าเราเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่เราเข้าประกวดอะไรเงี้ยเพราะเขาก็จะบอกเสมอว่า ถ้าใครที่ได้top 10อะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมแบบพร้อมใช้เนอะอะไรเงี้ยใช่
อืม
แล้วก็ดีใจที่แบบเพื่อนๆทุกคนได้ไปประเทศไทยเราด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะแบบให้การต้อนรับ
พร้อมดูแลไหมคะ
เขาดูแลก็เป็นเจ้าภาพที่ดี
พร้อมพร้อมแน่นอนค่ะ ใช่ แล้วเดี๋ยวเดือนธันวาก็จะมี
อย่างที่ อืม
หมอลำเดี๋ยวจะพาไป
ได้ สาวๆจะต้องไปอย่างนี้เหรอ
ก็รอลุ้นดูค่ะว่าจะได้ไปหรือเปล่า
อืมอย่างบอสบอกว่า10
เราก็
คนปีนี้จะพาปังทุกคนเลยทั้งทีม
ใช่ก็จะมีอาจจะมีทัวร์รอบโลกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ว่าจะได้ไปประเทศไหนบ้างใช่ค่ะ
อืม อืมได้รางวัลชุดประจำชาติด้วยใช่ไหมคะ
ชุดประจำชาติ
ใช่
อ่าเป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีใจมาก ๆ เพราะว่ามันหลายประเทศเนาะ60 กว่าประเทศ
อืม
ที่ประกวดแล้วไทยแลนด์เราได้เป็นติดหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเองหนูก็ตั้งใจ present หนุมานไทยบ็อกซิ่งอย่างสุดความสามารถแล้วแล้วก็ดีใจที่ต่างชาติหลาย
อืม
ๆ คนชื่นชอบด้วยไม่ใช่แค่แบบในไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็หายเหนื่อยหายเหนื่อย
การตอบคำถามภาษาอังกฤษวันนี้แบบทำได้ดีมาก
ทำได้ดีมาก
ตอนตอบคำถามรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกหนูในใจ เอาล่ะแบบมันตรงกับที่เราทำการบ้านมาพอดี ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่า คือจริงๆ หนูทำการบ้านหนักมากในหลาย ๆ รอบไม่ใช่แค่เรื่องของการตอบคำถามอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ พอเราได้ยินคำถามแล้วเรารู้สึกว่าแบบ โชคดีที่แบบหายเหนื่อยแล้วที่เราแบบฝึกฝนทำการบ้านของเรามา
อืม
มันตรงกับสิ่งที่เราแบบ
อืม
เราคิดไว้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองของโลกอะไรเงี้ยต้องเป็นเรื่องนี้แน่นอนแล้วเป็นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ตอบอย่างในสิ่งที่เราอยากจะแบบพูดออกมาจากใจจริง
อืม แฟนๆชมว่าอิงฟ้าคุมสติได้ดีมากๆในการตอบคำถามในหลายๆรอบ
Kepada seluruh
ๆใช
ทั้ง
เป็นยังไงบ้า
่
speech ทั้งตอบ
pengunjung yang merapat turun dari stage,
คำถามสติดีมาก
ก็
kami mengkhawatirkan
พยายามพูดทุกสิ่งหรือว่าถ้าเรา ท่องจำมาอย่างเดียวอะเราจะลืมถ้าเราตื่นเต้น
terjadi yang tidak diinginkan.
แต่ถ้าเราพูดออกมาจากความรู้สึกเรามันก็จะแบบ
Diharapkan boleh turun dari stage sekarang.
มีสติ
อ่ะสุดท้ายขอบคุณแฟน
อ่าขอบคุณแฟน
ขอบคุณแฟนๆที่เชียร์เรา
ๆที่สนับสนุนเราลูก
ทั่วโลก
ก็อยากขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ thank you for love for support everything แล้วก็ believe in me ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวฟ้า วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูนางงาม อย่างน้อยฟ้าเชื่อว่า ปีนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ หรือปรากฏการณ์ใหม่ๆ หลายอย่างในวงการนางงาม ก็ขอให้ทุกคนแบบรัก แล้วก็ติดตาม Miss Grand ต่อไปฟ้าเชื่อว่าถึงปีนี้จะไม่ใช่ปีหน้าก็ไม่แน่ มงแรกของไทยอาจจะมาแน่นอน ซึ่งวันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ